กล้องมันทำไมไม่ตรง อันนี้เอาทรงอะไรแบบเนี้ย
อันนี้อันเดอร์คัทครับ
เปลี่ยนทรงไง
ครับผม
ไม่เอาแล้วลากใส่
ไม่เอาแล้ว
อันเดอร์คัท
เราก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงรบกวนนะครับอาจจะมีเสียงใดผู้หญิงบ้างนะครับเพราะเราทำงานกันสองคนนะครับผมช่างทั้งสองคนนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ วันนี้เราจะมาตัดทรงสมัยก่อนนะครับทรง undercut นะครับผม น้องมันก็ว่ายาวนะครับผมนะครับ น่าจะลำบากนะครับเมื่อก่อนเอาไว้รักไซนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเปลี่ยนทรง undercut ดูนะครับไปดูกันเลยครับผม undercut เป็นยังไงครับ ขั้นตอนแรกก็ แบ่งผมก่อนนะครับผมแบ่งผมให้เรียบร้อยนะครับเราจะได้เห็นงานง่ายๆนะครับผมจะมองงานออกนะครับถ้าเราแบ่งนะครับ แบ่งเป็นช่อนะครับตรงพอดีพอดีนะครับเท่ากันนะครับ เราก็จะกิบหนีบไปก่อนนะครับผมก็จะมองเห็นงานนะครับ มองเห็นไซไลน์นะครับข้างๆนะครับผม เราก็จะมาเปิดทรงกันด้วยฟันปัตตาเลี่ยนนะครับผม undercut นะครับ เราเปิดออกก่อนนะครับผม ขึ้นทรงกันแบบเรียวๆเลยนะครับผมเปิดแบบ ใช้หวียาวนะครับสอดเข้าไปแล้วก็ตัดทิ้งเลยนะครับผม เพื่อเราจะเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับผม undercut เดี๋ยวเราจะทำที่หลังนะครับตอนนี้เราจะเคลียร์พื้นที่ตอน ตีนผมก่อนครับผมน้องก็ยาวนะครับผมก็ ไม่ใช่ตรงนะครับอยากโศกนะครับผม ก็ใช้ นะครับ ความถนัดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมการใช้หวีนะครับก็ใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับผมเราก็ ขึ้นทรงกันแบบง่ายๆนะครับใช้ หวียาวนะครับสอดเข้าไปแล้วตัดทิ้งเลยนะครับผม ก็จะเป็นทรง undercut นะครับ เดี๋ยว undercut เราจะแต่งที่หลังนะครับผมก็จะช่วงข้างบนนะครับช่วงข้างบนนะครับมัน คัดนิดหน่อยนะครับผมไม่ต้องคัดมากนะครับ น้องก็เป็นช่างนะครับผมช่างยังเด็กอยู่นะครับผมน้องก็รำคาญนะครับทำงานอาจจะมีน้ำมันเปื้อนนะครับผม เราก็จะตัดให้สั้นๆนะครับ undercut นะครับผมเปลี่ยนทรงนะครับจากลากไสเป็น undercut นะครับข้างๆเราจะมองเห็นนะครับสอดหวีเข้าไปแล้วก็ตัดขึ้นเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับปัดไปเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวเสียนะ เพราะผมน้องมัน ค่อนข้างหยักศกนะครับผมไม่เสียนะครับก็เป็นผมตรง ก็ต้องตัดอีกแนวหนึ่งนะครับนี่ผมหยักศกนะครับผม ไว้จอนให้ครับเท่ๆนะครับผม ตอนนี้เราขึ้นทรงอยู่ครับผมไม่หาความละเอียดนะครับตัดทิ้งไปก่อนนะครับผม มันเป็นสไตล์ของเรานะครับผมเราต้องตัดทิ้งก่อนนะครับผม เรายังไม่หาทรงความละเอียดนะครับความละเอียดที่หลังนะครับผมเราตัดทิ้งก่อนนะครับเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับผม เขาเรียกบุกเบิกนะครับผม บุกเบิกให้มันออกมาแบบเป็นทรงก่อนนะ แล้วเราค่อยเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับผมเอาคร่าวๆใช้หวีนะครับหวีใหญ่นะครับเป็น ต้นแบบนะครับช่วงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับไล่ๆนะครับผม เดี๋ยวข้างหลังเราจะไว้ undercut นิดนึงนะครับผมเราจะแต่งอีกทีนึงตอนนี้เราก็ ขึ้นทรงกันให้ครึ่งทางก่อนนะครับผม เกือบ100นะครับผมขึ้นสัก 90% ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะแต่งทีนิดๆหน่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับสอดหวีเข้าไปแล้วก็ตัดทิ้งเลยครับผม ประมาณนี้นะ เราก็จะปาดทิ้งปาดทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมปาดทิ้งเลยนะครับผม ไว้จอนให้เหมือนเดิมนะครับ ตอนไม่เท่ไม่เท่อีกทีนึงครับผมเราจะแต่งอีกทีนึงตอนนี้เราก็ขึ้นทรงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับขึ้นทรงเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เราตัดต่อให้นิดหน่อยนะครับผมเพื่อจะให้FC เข้าใจนะครับว่าการตัดผมเป็นยังไงนะครับผม ไม่ได้ดูใน TikTok เดียวครับตัดแป๊บเดียวเสร็จนะครับนี่มันก็คือรายละเอียดของการตัดผมนะครับ มันก็มีหลายขั้นตอนมากนะครับผม ประมาณนี้นะครับขึ้นทรงกันนะครับครึ่งทางนะครับผม เราก็ให้ดูนะครับขึ้นทรงเสร็จก็ประมาณนี้นะครับผม อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะครับเพราะว่าผมน้องผมอยากโศกนะครับ ตัดยังไงก็ไม่ค่อยเสียนะครับผม เราก็จะแต่งกันขอบทรงด้วยหวีเล็กนะครับหวีเล็กก็คือเป็นหน้าที่พระเอกอีกทีนะครับผมเพื่อ จะไล่ คล้ายๆไล่เฟดนะครับผม เก็บให้เงาเก็บให้เนียนนะครับผมจอนน้องเอาไว้นะครับ เราก็ กันที่สวยให้นะครับผม ตรงนี้ก็ undercut นะครับสมัยก่อนฮิตก็น่าดูนะครับสมัยนี้เป็นทูบงทูบ็อกไปแล้วครับผมสมัยนี้ น้องก็อยากได้ทรงแบบเก่าๆนะครับ undercut นะครับผม เราก็จัดไปเลยนะครับวันนี้ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับการแต่งจอนแต่งอะไรนะครับต้องใช้หวีเล็กนะครับผมหวียาวมันก็ อาจจะ ไม่เต็มร้อยนะครับเราก็แต่งให้มันเต็มร้อยอีกทีนะครับผม ไล่เฟดไล่อะไรเรียบร้อยนะครับผมเก็บตรงไหนไม่เท่ากันนะครับเก็บรายละเอียดให้มันนวลนะครับให้มันเนียนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตรงไหนไม่ถนัดเราก็ใช้นิ้วจับใบหูลูกค้าไว้นะครับผมเพื่อจะสอดปัตเตอร์เลียนเข้าไปนะ ตอนเราก็จะแต่งนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะแต่ง undercut ข้างหลังนะครับผม จะใช้วิธียกขึ้นนะครับยกขึ้นปัดเปไว้นะครับผมแล้วก็ตัดข้างๆขึ้น เพื่อจะเป็น undercut นิดหน่อย เดี๋ยวจะมาแต่งข้างหลังให้ดูนะให้หลังดูนะครับผมก็ใช้ประมาณตะแคงหวีนะครับอาจจะใช้มุมปัตเตอร์เลียนเดียวนะครับผมไม่ใช้เต็มหน้านะครับอาจจะเต็มหน้ามั่งมุมมั่งนะครับผมก็ สลับกันไปนะครับผมไม่จำเป็นต้องตรงอย่างเดียวนะครับอาจจะใช้ ส่วนมากก็ใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับผมเข้าไปในทรงนะ ข้างๆข้างหูกันนะครับ ถ้าตรงไหนมันไม่ถนัดเราก็เอานิ้วจับไว้นะครับหูลูกค้านะครับผมก็จะให้ปัตเตอร์เลียนเข้าไปทำงานได้ง่ายนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับลองหวีนะครับผม นี่คือเก็บรายละเอียดนะครับผมเมื่อกี้เราขึ้นทรงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราใช้หวีเล็กนะครับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะ ทำหน้าที่กันต่อไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้ฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นทรงนิดนึงนะครับผมเพื่อจะให้มันตีนขาวนิดนึงจะได้ออกแบบวัยรุ่นนิดนะครับ น้องก็นั่นนะครับทำงานอยู่กับพวก จระบงจระบีนะครับผมน้ำมันเครื่องรถนะครับเป็นช่างนะครับผมก็เราก็จะตัด ทรงให้ สั้นหน่อยนึงนะครับผมแต่เป็นอันเดอร์คัทสไตล์วัยรุ่นนะครับผม ขออภัยเรื่องรถวิ่งด้วยนะครับอาจจะมีเสียงนิดหน่อย
มันขายไม่ได้
ตอนนี้เราก็มาถึงการกันขอบนะครับผมใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบนะครับผมก็
มันก็ขายได้
ถ้าใช้ปัตเตอร์เลียนก่อนนี่
แต่เหมือนเป็นเวลา
กรอบทรงจะได้สวยนะครับผมทำเป็น
ก็เปิด6 โมงปิด6
สระอานะครับผม
โมงไง
6 โมงเช้า6 โมงเย็น
ใช่ ทะเลแบบก็ เรื่อยๆบางทีถ้ามีลูกค้าก็
ได้
เรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีก็เงียบก็ปิดเลย
ตอนผมก็ทำเป็นสระอานะครับกันข้างหลังมานะครับเรียบร้อยนะครับผมก็ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับขึ้น
คนเขาไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอย
คล้ายๆสระอาสวยๆนะครับผมใช้ฟันปัตเตอร์เลียน กันขอบนะครับ
หรือหวังมันตั้งแต่แรก
ถ้าเราใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบก่อนงานเราก็จะ
ตั้งแต่แรก
ง่ายขึ้นนะครับผมการกันขอบกันอะไรก็จะง่ายนะครับเราก็กันตามกรอบทรงที่เราสร้างไปก่อนนะครับ
มันก็ไม่ได้ละ
ประมาณนี้นะครับ
มันจะไปเอาเงินธกส
กันตามกรอบทรงลงมานะครับผมเฉียงลงมาตามท้ายทอยนะครับ
กู้ธนาคารธกสมาแจกแล้วพวกชาวไร่ชาวนาจะเอาเงินที่ไหนมาหมุน
ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวข้างบนเราตัดทีหลังนะครับ เรากันให้ดูก่อน
โอ้ยไม่ได้แล้วว่ะ
เดี๋ยวข้างบนเอากิ๊บออกหน่อยนึง
บนออกหน่อยปะ
เธอทำอะไรมั่งอ่ะ
ตัดแล้วก็ตัด
ออกหน่อยเนาะ
ออกฝ่ามือนึงเลยนะ
เหมือนคนเมื่อกี้เนี่ยคนเมื่อกี้จะนั่งตัดน่ะ นั่งตัดอย่างเงี้ยยืนตัดไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะยาว
ยาวเกิน แล้วก็เล็ม
เพื่อ
เช็คผมอยู่นะครับผมดูครับฟูฟ่องเลยนะครับผมเราก็จะฉีดน้ำสักหน่อยนึงนะครับเพื่อจะให้ผมมันทิ้งตัวลงมานะครับจะได้ตัดง่ายนะครับผม
นวดอ่ะ
ก็จะเป็น undercut นะครับผม ข้างหน้าเราจะออกหน่อยนึงครับฉีดนิดนึงนะครับผมน้องผมอยากส่งที่ผมบอกนะครับ ฉีดมากไม่ได้ครับเปียกนะครับ นิดหน่อยนะครับผมฉีดนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ผมมันทิ้งตัวลงมานะครับ ขออภัยเรื่อง เสียงในร้านนะครับผมเราก็จะอัดแบบเร็วๆนะครับอาจจะมีเสียงคุยกันมั่งผู้หญิงผู้ชายนะ
ประมาณคิ้วได้ไหม
ลูกค้าผู้หญิงก็เข้านะครับ
งอนเนาะ
เราก็ จะตัดออกเลยนะครับตรงงอๆนะครับผมลูกน้องก็จะได้สั้นๆหน่อยนึงครับเอามือสอดเข้าไปแล้วดึงลงมานะครับผมดึงมาแล้วก็ ปัตเตอร์เลียนตัดออกนะครับโอ้ไกลนะครับผมขออภัย ไกลตัดทิ้งเลยนะครับผม ถ้าตัดตรงงอออกหมดผมน้องก็หมดพอดีนะครับเราก็ต้องตัดปลายนิดเดียวพอนะครับเดี๋ยวเราเช็คอีกทีนะครับ เพื่อจะให้เป็น two block นะครับผม ทูไส้สอดไส้ two block คล้ายๆกันนะครับผมทรงผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ undercut นะครับมันทรงคล้ายๆกันนะครับทรงผมนะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ค่าสมัยใหม่เขาเรียกทูบองทูบ็อกนะครับผมตัวนี้ก็ undercut นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่เราจะมาสร้างกรอบทรงข้างหลังให้เป็น undercut นะครับก็หวีเป๋ไปฝั่งโน้นนะครับเพื่อจะทิ้งผมตัวไปนะครับทิ้งผมไปทางโน้นนะครับผมขึ้นเปิดขึ้นนะครับ เราก็จะเล็มขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมข้างหลังนะครับช่วงข้างหลังนะครับเสยขึ้นนะครับเพื่อจะให้ undercut มันเป็น undercut หน่อยนึงครับผมไม่ undercut มาก เอาพอดีพอดีทุยๆนะครับผมประมาณนี้นะ ไปดูอันเป็น undercut นิดนึงนะครับผมไม่อันมากนะครับประมาณนี้นะ
ดู
อืม
ประมาณนี้เท่านั้นเนาะ
ครับ
undercut นะครับเสร็จ ข้างหลังก็จะมี cut นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับช่วงคัดวีลงมา หนวดออกไหมออกหน่อย
ครับ
โอ้ยโอ้ยคนโอ้ยเขาออก
ก่อนเขาออก
โอเคเอาออก เซยกันเลยนะผมเนี่ย เซยดีกว่ารอ
หลังจากแล้วการเช็คผมเสร็จแล้วก็ทำหน้าที่กันนะครับผมกันข้างบนนะครับช่วงข้างบนนะครับกันออกเลยนะครับ กันตามตีนผมที่เราสร้างหน้าก่อนหน้านี้นะครับผมกันขอบให้เรียบร้อยนะครับจะได้เป็นกรอบทรงที่ดีสวยงามนะครับผม มันจะ ได้นานกว่าธรรมดานะครับใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวก็ไม่กี่วันก็ผมก็จะเสียทรงแล้วครับผมก็ใช้ ใบมีดโกนมันจะอยู่ได้นานนะครับเป็นอาทิตย์นะครับ มันก็จะความ คนองค์คนอ่อนโกนให้หมดนะครับผมเราก็ทาครีมเสร็จเราก็กันได้เลยนะครับ ขั้นตอนกันก็ต้องระวังนะครับผมต้องดึงหนังให้ตึงนะครับเคล็ดลับของเขาก็คือการดึงหนังให้ตึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับโกนเสร็จก็หล่อขึ้นเลยนะครับผมจะชัดเจนขึ้นนะครับนี่ก็คือชัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใช้ใบมีด กันอีกทีจะชัดเจนขึ้นอีกทีนะครับคม อยู่ได้นานนะครับผมทรงผมก็อยู่ได้นานนะครับ ถ้าใช้ปัตเตอร์เลียนอย่างเดียวก็อยู่ไม่กี่วันนะครับแต่นี่อยู่ได้นานนะครับผม จะเทนานหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนกันนะครับหนวดเขาก็จะออกนะครับผมแต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับหนวดเขาโกนนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ตัดทรงเลยนะลืมว่ะ
ทรง อันเดอร์คัทครับ
undercut เนาะ
ครับ
โอเคนะครับรอไปเลยแป๊บเดียว อันนี้ครับมัน undercut นะครับผมมัน cut ส่วนนี้นะครับนิดหนึ่งนะครับผมนะครับ เราเสยได้นะครับวีหน้ามาได้แบบว่า วีเสยไปก่อนเพราะผมมันอยากสก โอเคเนาะ
ครับ
ข้างหลังก็ undercut นะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ข้างบนปกลงมานะครับ undercut นิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ครับทีนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผม จะได้มีทรงผมใหม่ๆมาน้องก็กี่เดือนนะตัดทีนึง
ก็3 เดือนครับ
3 เดือนตัดที นึกว่าโจรเลยเนาะกลับมาเนาะ
เออ
ครับ เปลี่ยนไปเยอะนะครับผม รอไปเลย <laughs> ผมอยากโศกด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ undercut นะครับผมไม่ใช่ two block นะครับ undercut นะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย คนละคนมันก็มาเลยนะ <laughs>
อืม